I think Albon.
Alexander Albon. Alex Albon. Alexander Albon, faster than the rest of the field.
คุณอาจจะรู้จักผู้ชายคนนี้ อเล็กซ์ อัลบอน นักขับ F1 หนึ่งเดียวของไทย แต่ถ้าผมถามคุณกลับว่า คุณรู้จักเด็กหนุ่มที่เคยโดน Red Bull เนี่ยเขี่ยทิ้งตั้งแต่อายุ 16 ไหมล่ะครับ คุณจะรู้จักอยู่ไหม จากวันที่ถูกทอดทิ้งสู่วันที่จะต้องแบกความหวังของทีม และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของนักสู้ธงไทย อเล็กซ์ อัลบอนครับ ก่อนจะเริ่มกันอีกเช่นเคย ฝากเพื่อนๆลงกันไปกดไลค์กันคนละหนึ่งทีด้วยนะครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นที่ลอนดอนประเทศอังกฤษครับ อเล็กซานเดอร์ อัลบอน อังสุสิงห์เกิดและโตที่นั่นก็จริงนะครับ แต่ในสายเลือดของเขาคือการผสมผสานที่ลงตัว เขาได้รับ DNA ของนักสู้มาจากคุณพ่อไนเจล อัลบอน อดีตนักแข่งรถชาวอังกฤษ และก็ได้รับความอบอุ่นและความผูกพันมาจากคุณแม่กัญญมนชาวโคราชของเรานี่เองครับผม และก็เหมือนกับนักขับ F1 ทุกคนที่จะต้องเจอนะครับ ชีวิตของเขาเริ่มต้นในสนามโกคาร์ทตั้งแต่อายุ 8 ขวบ แต่พรสวรรค์ของเขานั้นไม่ธรรมดาเลยครับ เขาไม่ใช่แค่นักขับที่เก่ง แต่เขาคืออัจฉริยะที่กวาดแชมป์ระดับประเทศและระดับยุโรปมามากมาย ในปี 2010 นะครับ เขาคว้าดับเบิลแชมป์ Karting World Cup และ European Championship ในปี 2011 เนี่ยเขาก็จบอันดับ 2 ในรายการชิงแชมป์โลก เป็นรองเพียงแค่เด็กหนุ่มจากโมนาโกที่มีชื่อว่าชาลเลอแคร์เท่านั้นเองครับ เขาคือหนึ่งในยุคทองของวงการโกคลาสที่ขับเคี่ยวด้วยนักขับที่ดีที่สุดในรุ่นเดียวกันมาโดยตลอดครับ ทั้ง Max Verstappen ชาลเลอแคร์ จอร์จ รัสเซล เอสตาบัน โอคอน ทั้งหมดคือคู่แข่งที่อัลบอนเนี่ยเคยต่อสู้และเอาชนะมาแล้วครับ และพรสวรรค์ที่โดดเด่นนั้นก็ไปเข้าตาแมวมองที่เฉียบคมและโหดที่สุดในวงการอย่างดร Helmut Marko แห่ง Red Bull Junior Team ในปี 2012 ครับ อัลบอนเนี่ยถูกดึงตัวเข้าสู่ครอบครัว Red Bull พร้อมกับเพื่อนร่วมรุ่นอย่างคาร์ลอส ไซน์และแดเนียล เควียตมันคือตั๋วใบแรกสู่ประตูแห่งความฝันเลยก็ว่าได้ครับ แต่แล้วบททดสอบแรกที่โหดร้ายที่สุดก็มาถึงครับ เพียงแค่ปีเดียวในรายการ Formula Renault 2.0 โดยผลงานที่ไม่เข้าเป้าและไม่โดดเด่นมากพอสำหรับมาตรฐานที่มันสูงลิบลิ่วของ Red Bull นะครับ พวกเขาก็ตัดสินใจปล่อยตัวอเล็กซ์เนี่ยออกจากโปรแกรมไปสำหรับเด็กอายุ 16 แล้วนี่คือความฝันที่พังทลายเลยก็ว่าได้ครับ ในขณะที่เพื่อนร่วมรุ่นอย่างคาร์ลอส ไซน์และควียตได้ไปต่อ อัลบอนกลับต้องกลายเป็นนักขับที่ไร้สังกัด ซึ่งมันก็เป็นบทเรียนแรกที่สอนให้เขารู้ว่าในโลกของ F1 นั้นไม่มีที่ว่างสำหรับความผิดพลาดครับ และแน่นอนครับอัลบอนเลือกที่จะไม่ยอมแพ้เขาต่อสู้ด้วยตัวเอง หาผู้สนับสนุน และก็ค่อยๆไต่เต้ากลับขึ้นมา เขาได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งใน GP3 ปี 2016 แต่ก็จบที่อันดับ 2 อีกเช่นเคยครับ เป็นรองเพียงแค่ชาลเลอแคร์เพื่อนร่วมทีมของเขาอีกเช่นเคยครับ และใน Formula 2 ปี 2018 นะครับเขาก็จบในอันดับ 3 ของฤดูกาลตามหลังแชมป์อย่างจอร์จ รัสเซลและรองแชมป์อย่างแลนโด นอริสเท่านั้น ซึ่งจากรายชื่อทั้งหมดที่เพื่อนๆได้ยินมาเนี่ยเพื่อนๆก็คงไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมเขาถึงเป็นรอง เส้นทางที่ดูเหมือนจะทุลักทุเลหมดหวังไปไม่ถึงฝันบนเส้นทางของฟอร์มูล่าวันครับอัลบอนก็เลยตัดสินใจครับเซ็นสัญญาเพื่อไปแข่งรถยนต์ไฟฟ้าฟอร์มูล่า E กับทีมนิสสันแต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกครับเมื่อ Red Bull เกิดที่นั่งว่างในทีมลูกอย่างโตโร รอสโซ แบบไม่คาดคิด และคนที่พวกเขาคิดถึงเป็นคนแรกก็คือเด็กหนุ่มที่พวกเขาเคยทิ้งไปนั่นแหละครับ Red Bull ต้องเจรจาเพื่อฉีกสัญญาของอัลบอนจากนิสสันและมอบโอกาสครั้งที่ 2 ที่ไม่มีใครคาดฝัน อเล็ก อัลบอนกำลังจะได้กลับมาและเดบิวต์ในฟอร์มูล่าวันปี 2019 ครับ ตีเหล็กก็ต้องตีตอนร้อนครับ อัลบอนใช้โอกาสที่ได้รับมาอย่างคุ้มค่า เขาไม่ได้ขับเหมือน rookie ที่เพิ่งได้โอกาสนะครับ แต่เขาขับเหมือนนักสู้ผู้หิวกระหายในชัยชนะ บทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดมันเกิดขึ้นที่สนามประเทศจีนใน race ที่ 3 ของฤดูกาลครับ เขาพลาดอย่างรุนแรงจนรถเนี่ยมันพังยับเยินในรอบซ้อมสุดท้ายทำให้เขาเนี่ยไม่ได้ลงแข่งในรอบ qualify ครับ และก็ต้องไปเริ่มแข่งจากท้ายสุดใน pit lane สำหรับ rookie หลายคนแล้วนี่อาจจะเป็นจุดจบของสุดสัปดาห์เลยก็ว่าได้ครับ แต่สำหรับอัลบอนมันคือจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ครับ เขาไล่แซงอย่างดุดันจาก pit lane กลับมาจบในอันดับที่ 10คว้าคะแนนประวัติศาสตร์และตำแหน่ง Driver of the Day ไปได้อย่างเหลือเชื่อเลยเลยครับ หรือจะเป็นในสนามที่เปียกและวุ่นวายที่สุดสนามหนึ่งในเยอรมนี ขณะที่นักขับรุ่นพี่หลายคนเนี่ยพลาดท่าหมุนติ้วติ้วติ้วออกจากสนามไปเนาะครับ อัลบอนกลับใช้ความนิ่งและความสุขุม ขับประคองรถเข้าเส้นชัยในอันดับที่ 6 ด้วยผลงานระดับนี้และความสม่ำเสมอ มันก็โดดเด่นพอที่จะไปเข้าตาผู้บริหารของทีมใหญ่อยู่แล้วนะครับ ขณะเดียวกันที่ทีมใหญ่ Red Bull Racing Pierre Gasly นักขับชาวฝรั่งเศสที่ถูกดันขึ้นไปในชุดใหญ่กลับไม่สามารถรับมือกับความกดดันและรถ RB15 ที่มันขับยากซะเหลือเกินได้เลยครับ เขามีปัญหากับท้ายรถที่มันไวเกินไป และที่สำคัญคือช่องว่างระหว่างเขากับ Max Verstappen นั้นห่างกันเกินไปครับ การโดนเวอร์สแตปเพนที่ขับรถสเปคเดียวกันน็อกรอบที่ออสเตรียและฮังการีเนี่ยคือฟางเส้นสุดท้ายของแกสลี่เลยก็ว่าได้ครับ และแล้วในช่วงพักครึ่งฤดูกาลข่าวที่ช็อกโลกก็ได้ถูกประกาศออกมา Red Bull Racing ทำการสลับตัวนักขับอีกครั้ง Pierre Gasly ถูกส่งกลับไปที่โตโรโรโซและเด็กหนุ่มลูกครึ่งไทยอเล็กซ์ อัลบอนที่เพิ่งขับ F1 มาได้แค่ 12 สนาม ก็ถูกโยนขึ้นไปอยู่บนรถที่เร็วที่สุดในโลกเคียงข้างกับ Max Verstappen มันคือการเลื่อนตำแหน่งที่เร็วที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ครับ มันคือความฝันที่กลายเป็นจริง แต่ในขณะเดียวกันแล้วมันก็คือการก้าวเข้าสู่สมรภูมิที่โหดร้ายที่สุด กับบททดสอบที่นักขับเพียงไม่กี่คนบนโลกจะสามารถเอาชนะได้ การได้ขับให้กับ Red Bull Racing มันก็คือความฝันอย่างหนึ่งนั่นแหละ แต่การเป็นเพื่อนร่วมทีมของ Max Verstappen เนี่ยมันคือตำแหน่งที่กดดันและอันตรายที่สุดในวงการกีฬาเลยก็ว่าได้เนาะครับ และรถ Red Bull ในยุคนั้น โดยเฉพาะ RB16 เนี่ยก็ขึ้นชื่อว่ามีปรัชญาการออกแบบที่พร้อมจะสังหารนักขับทุกคนที่มันไม่ใช่แม็กเนาะครับ โดยรถคันนี้ครับถูกสร้างภายใต้ปรัชญา high rake ที่มีท้ายรถสูงทำให้มันมี aerodynamic ที่มันซับซ้อน และมันก็พร้อมที่จะเสียการควบคุมได้ทุกเมื่อครับแม็กซึ่งมีสไตล์การขับที่ดุดันไม่เกรงใจใครและเชี่ยวชาญในการควบคุมรถที่ท้ายไวนะครับสามารถรีดประสิทธิภาพของมันออกมาได้อย่างน่าทึ่งครับแต่อัลบอนที่ถนัดการขับรถที่มันเนียนและต้องการความมั่นใจจากท้ายรถเนี่ยกลับต้องต่อสู้กับรถที่มันไม่เป็นใจในทุกๆโค้งครับช่องว่างเฉลี่ยในรอบ qualify ที่ห่างจากแม็กถึง 0.5 วินาทีในปี 2020 เนี่ยคือหลักฐานเชิงตัวเลขที่ชัดเจนครับว่านี่คือการต่อสู้ที่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย อาจจะมีคนสงสัยนะครับว่าครึ่งวินาทีเนี่ยมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเวอร์เปล่าใช่ครับมันเยอะขนาดนั้นเลยครับระยะห่างของครึ่งวินาทีในฟอร์มูล่านะครับมันคือระยะห่างที่มีรถ 6 คันเนี่ยมาจอดต่อกันบนสนามครับและท่ามกลางการต่อสู้ที่ยากลำบากนั้น โชคร้ายก็ดูเหมือนจะรักอัลบอนเป็นพิเศษนะครับมันเกิดขึ้นครั้งแรกที่บราซิลปี 2019 ครับอัลบอนขับได้อย่างยอดเยี่ยมและกำลังวิ่งอยู่ในอันดับ 2 โพเดียมแรกใน F1 ของเขากำลังจะมาถึงในอีกแค่อึดใจเดียวเท่านั้น แต่แล้วในรอบที่ 70 เนี่ยลูอิสแฮมิลตันที่พยายามจะแซงในโค้งที่ 10 ตัดสินใจพุ่งเข้าเสียบลายด้านในของอัลบอน ซึ่งอัลบอนก็ไม่ได้เปิดพื้นที่ให้ง่ายๆนะครับจึงทำให้มันเกิดการกระทบกระทั่งกันระหว่างล้อหน้าซ้ายของแฮมิลตันและล้อขวาของอัลบอน อัลบอนเนี่ย spin ติ้วติ้วติ้วจากอันดับ 2 ที่อยู่ในมือครับเขาร่วงลงไปจบในอันดับที่ 14 พร้อมกับฝันที่มันสลายไปในพริบตา ถัดมาในการแข่งขันแรกของฤดูกาล 2020 ที่ออสเตรีย ประวัติศาสตร์ก็ซ้ำรอยราวกับบทละครที่เขียนไว้อีกครั้งครับ ครั้งนี้เนี่ยอัลบอนอยู่ในตำแหน่งผู้ล่า เขาสวมยาง soft ที่สดกว่าและกำลังจะแซงลูอิสแฮมิลตันที่อยู่บนยาง hard เก่าๆ มันคือจังหวะการแซงเพื่อโพเดียมหรืออาจจะถึงชัยชนะ แต่แล้วล้อของพวกเขาก็เกี่ยวกันอีกครั้งครับอัลบอนหมุนติ้วอีกครั้งหนึ่ง และจากโอกาสที่จะกลายเป็นฮีโร่ก็กลายเป็นศูนย์คะแนนทันที โพเดียมที่ควรจะเป็นของเขาถูกพรากไปโดยชายที่ชื่อลูอิสแฮมิลตันถึง 2 ครั้ง 2 ครา แต่ในปีเดียวกันนั้นก็ยังมีแสงสว่างเล็กๆ ส่องลงมาถึงอัลบอนครับ ณ สนามมูเจโรประเทศอิตาลี เขาก็สามารถก้าวข้ามและคว้าชัยในอันดับที่ 3 คว้าโพเดียมแรกในฟอร์มูล่าวันมาครองได้สำเร็จ และมันคือเครื่องพิสูจน์ว่าเขามีความเร็วพอที่จะยืนอยู่บนจุดสูงสุดครับ แต่น่าเสียดายครับที่มันยังดีไม่พอสำหรับมาตรฐานที่โหดร้ายโคตรๆของ Red Bull เมื่อจบฤดูกาล 2020 แม้ Christian Horner หัวหน้าทีมจะออกมาปกป้องและให้กำลังใจอัลบอนผ่านสื่ออยู่หลายครั้ง แต่ Helmut Marko ที่ปรึกษาผู้ทรงอิทธิพลของทีมก็ได้ทำการตัดสินใจที่เยือกเย็นและเด็ดขาด Red Bull เลือกที่จะทำลายธรรมเนียมของตัวเองที่ยึดมั่นมาโดยตลอด พวกเขาเซ็นสัญญากับ Sergio Perez ซึ่งเป็นนักขับจากนอกครอบครัวเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี มันคือการยอมรับอ้อมๆในความพ่ายแพ้ของโปรแกรมเยาวชนที่พวกเขาภาคภูมิใจ และมันคือการหักหลังเด็กในสังกัดที่พวกเขาปลุกปั้นขึ้นมา โดยเหตุนี้ครับอเล็กซ์ อัลบอนจึงไม่มีที่นั่งในฟอร์มูล่าวันอีกต่อไป ในปี 2021 ชื่อของอเล็กซ์ อัลบอนหายไปจาก grid start เลยเลยครับสำหรับนักขับหลายคนนี่อาจจะหมายถึงจุดจบ แต่สำหรับอัลบอนมันคือจุดเริ่มต้นของภารกิจใหม่ เขาเลือกที่จะกลืนความเจ็บปวดและยอมรับบทบาทนักขับสำรองและนักขับพัฒนารถให้กับทีมที่เพิ่งปล่อยตัวเขาไป สนามรบของเขาเปลี่ยนจากพื้นยางมะตอยไปสู่ห้อง simulator สุดไฮเทคที่โรงงานในมิลตันคีนประเทศอังกฤษ แต่นี่ไม่ใช่แค่การเล่นเกมครับ งานของเขาคือการเป็นนักรบหลังม่าน เขาต้องใช้เวลาหลายพันชั่วโมงเพื่อทดสอบ setup รถเสมือนจริง ค้นหาขีดจำกัดของแอโรไดนามิกและที่สำคัญคือในทุกสุดสัปดาห์ของการแข่งขัน เขาจะทำงานข้ามคืนเพื่อจำลองสถานการณ์ต่างๆ และส่งข้อมูลกลับไปให้กับทีมที่สนาม เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการวางกลยุทธ์แบบเรียลไทม์ครับ มันคือความจริงที่น่าเจ็บปวดแหละ ตลอดทั้งฤดูกาล 2021 ที่ Max Verstappen กำลังขับเคี่ยวกับลูอิสแฮมิลตันเพื่อลุ้นแชมป์โลกอย่างดุเดือดแม็กและ Christian Horner ต่างก็ออกมาให้สัมภาษณ์และขอบคุณอัลบอนอยู่หลายครั้งครับว่าข้อมูลจาก simulator ของอเล็กซ์เนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งครับที่ช่วยให้ทีมเนี่ยหารถ setup ที่ลงตัวและคว้าชัยชนะได้ในหลาย ๆ สนาม เขากำลังเป็นสถาปนิกคนสำคัญผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของทีมที่ไม่มีที่ว่างให้กับเขาครับแต่ในขณะเดียวกันอัลบอนก็ไม่ยอมปล่อยให้สัญชาตญาณนักแข่งของเขาเนี่ยต้องดับไปนะครับด้วยการสนับสนุนจาก Red Bull เขาได้ลงแข่งขันในรายการรถ touring ที่ดุเดือดที่สุดของเยอรมนีอย่าง DTM และเขาก็ได้พิสูจน์ให้โลกเห็นอีกครั้งครับว่าความเร็วของเขาเนี่ยมันยังไม่ได้หายไปไหน โดยการคว้าชัยชนะที่สนามเนอร์เบิร์กลิงมันคือการประกาศว่าเขาเนี่ยยังไม่หมดไฟและพร้อมจะกลับมาเสมอ เมื่อจบฤดูกาลไปครับโอกาสนั้นก็มาถึงจริงๆครับทีมวิลเลียมต้องการนักขับคนใหม่ แต่เส้นทางก็ไม่ได้ง่ายดายอีกเช่นกันครับโอ้โหอัลบอนของเรามรสุมเยอะซะเหลือเกิน ที่มันไม่ง่ายก็เพราะว่ามันมีเกมการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องครับโตโต้วูฟบอสใหญ่ของเมอร์ซิเดสเนี่ยซึ่งเป็นผู้สนับสนุนเครื่องยนต์ให้กับวิลเลียมไม่ต้องการให้นักขับที่ยังมีความผูกพันกับ Red Bull มาอยู่ในทีมของพวกเขาครับแต่ Christian Horner ครับก็ต้องต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อหาทางออกและยอมปล่อยตัวอัลบอนออกจากสัญญาของ Red Bull อย่างเป็นทางการ เพื่อเปิดทางให้เขาเนี่ยได้เซ็นสัญญากับวิลเลียมครับเขาไม่ได้กลับมาเพราะโชคช่วย แต่กลับมาได้ด้วยการทำงานอย่างหนักในเงามืด ผลงานในสนามแข่งอื่นที่มันจับต้องได้ และการต่อสู้ทางการเมืองของผู้ที่ยังเชื่อมั่นในตัวเขา เขากำลังจะกลับมาแล้วครับ ในฐานะนักสู้ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม และในปี 2022 โอกาสครั้งนั้นก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับ ทีมในตำนานอย่างวิลเลียม อดีตแชมป์โลก 9 สมัยที่กำลังอยู่ในช่วงที่ตกต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ ได้เดิมพันอนาคตของพวกเขากับนักขับที่เพิ่งถูกปฏิเสธจากทีมใหญ่ และในขณะเดียวกันอเล็กซ์ อัลบอนก็ได้เดิมพันอนาคตทั้งหมดของเขาไว้กับทีมที่อยู่ท้ายตาราง มันคือการเดิมพันที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างต้องการชีวิตใหม่กันทั้งคู่ครับ และท่ามกลางซากปรักหักพังของความมั่นใจอัลบอนก็ได้ค้นพบสิ่งที่เขาโหยหามาโดยตลอดนั่นคือบ้านครับ ทีมที่เชื่อมั่นในตัวเขา 100%และสร้างรถที่เข้ากับสไตล์การขับของเขา เมื่อปราศจากความกดดันมหาศาล อัลบอนก็ได้ปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริงของเขาออกมาครับ บทพิสูจน์แรกเกิดขึ้นที่ออสเตรียปี 2022 ใน race ที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร อัลบอนและทีมเนี่ยได้วางกลยุทธ์ที่บ้าบิ่นที่สุด คือการขับด้วยยาง hard ชุดเดียวไปจนสุดขอบโลกเลยเลยครับ เขาวิ่งไป 57 รอบจากทั้งหมด 58 รอบด้วยยางชุดเดิม ก่อนที่จะเลี้ยวเข้า pit ในรอบสุดท้ายตามกฎ และกลับลงสนามมาในอันดับที่ 10 คว้า 1 คะแนนประวัติศาสตร์ให้กับทีม มันคือ 1 คะแนนที่ให้ความรู้สึกเหมือนชัยชนะเลยแหละ และมันก็ยังเป็นการประกาศให้โลกรู้ว่าอเล็กซ์ อัลบอนกลับมาแล้ว นั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนานอัลบโนฉายาที่แฟนๆเนี่ยตั้งให้เพื่อเปรียบเทียบเขากับเฟอร์นันโด อลอนโซอีกหนึ่งปรมาจารย์ในการขับรถที่ด้อยกว่าให้มีประสิทธิภาพเกินร้อยครับแล้วได้เห็นภาพที่น่าทึ่งซ้ำแล้วซ้ำเล่าอัลบอนใช้ความเร็วทางตรงของรถวิลเลียม สร้างกำแพงล่องหนครับป้องกันตำแหน่งจากรถที่เร็วกว่าอย่างเมอร์ซิเดสและเฟอร์รารี่ได้เป็น 10 รอบ เหมือนที่แคนาดาปี 2023 ครับที่เขาจบในอันดับที่ 7 อย่างเหลือเชื่อ หรือที่มอนซาในปีเดียวกันที่เขาโชว์ฟอร์มเทพในการป้องกันจนคว้าอันดับ 7 มาครองได้อีกครั้งครับเขากลายเป็นผู้นำของทีมอย่างไม่มีข้อโต้แย้งครับสถิติคือสิ่งที่ยืนยันได้ดีที่สุดครับตลอด 2 ฤดูกาลกับวิลเลียมเขาเอาชนะเพื่อนร่วมทีมในรอบ qualify ได้เกือบทุกสนาม และในปี 2023 ครับเขาคือคนที่ทำคะแนนให้ทีมได้ถึง 27 จาก 28 คะแนนทั้งหมด พูดง่ายๆ เขาคือเดอะแบกของทีมในตอนนี้เลย อีกทั้งยังพาทีมจบในอันดับที่ 7 ของตารางคะแนนทีมผู้สร้าง ซึ่งเป็นผลงานที่ดีที่สุดของวิลเลียมในรอบ 6 ปี อเล็กซ์ อัลบอนไม่ได้แค่กลับมาหาที่นั่งใน F1 แต่เขากลับมาเพื่อสร้างตัวเองให้กลายเป็นนักแข่งที่เก่งกว่า สุขุมกว่า และสมบูรณ์แบบกว่าเวอร์ชันที่เคยอยู่ในทีม Red Bull เขาได้ค้นพบตัวเองอีกครั้งในทีมที่ไม่คาดฝัน และกลายเป็นหนึ่งในนักขับที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดครับ และการยอมรับนั้นก็ถูกตอกย้ำด้วยฟอร์มการขับระดับ S ในฤดูกาลล่าสุดปี 2025 ครับ ซึ่งเป็นปีที่เขาเนี่ยได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าการกลับมาของเขามันไม่ใช่แค่เรื่องฟลุกแต่คือการก้าวขึ้นไปสู่จุดสูงสุดในอาชีพ และฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเขานี่แหละ ที่เป็นแรงผลักดันสำคัญให้ทีมวิลเลียมเนี่ยก้าวขึ้นมาอย่างน่าทึ่งในฤดูกาลนี้ครับ จนถึงตอนนี้วิลเลียมมีคะแนนรวมกันทั้งหมด 56 แต้ม ซึ่งแน่นอนว่าเพื่อนร่วมทีมคนใหม่อย่างคาร์ลอสไซเองก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับทำไปทั้งหมดถึง 16 แต้ม แต่อีก 40 คะแนนที่เหลือเนี่ยมันมาจากฝีมือของชายคนนี้คนเดียวครับอเล็กซ์ อัลบอนเขาไม่ได้เป็นแค่นักเก็บแต้มของทีมอีกต่อไป แต่เขาคือ leader เขาคือผู้นำที่ยกระดับผลงานของทุกคนรอบข้าง และเป็นศูนย์รวมในการพัฒนารถที่ทีมเนี่ยขาดไปไม่ได้เลยครับ จากเด็กหนุ่มที่เคยถูกมองว่าดีไม่พอสำหรับทีมใหญ่ วันนี้อเล็กซ์ อัลบอนได้พิสูจน์ตัวเองแล้วครับ ว่าเขาคือหนึ่งในสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดของฟอร์มูล่าวันนักขับที่ทีมชั้นนำทุกทีมต่างจับจ้อง และเป็นฮีโร่ที่แฟนๆทั่วโลกต่างยอมรับ เส้นทางของอเล็กซ์ อัลบอนไม่ใช่เทพนิยาย และมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าโชคช่วย แต่มันคือบทพิสูจน์ของหัวใจนักสู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ มันคือเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่ล้มลงนับครั้งไม่ถ้วน แต่ก็ลุกขึ้นยืนได้ใหม่ทุกคะแนนที่เขาทำได้ ทุกการป้องกันตำแหน่งที่น่าทึ่ง นิยามสั้นๆของอัลบอนถ้าให้ผมนิยามก็คือว่ามันไม่สำคัญหรอกครับว่าคุณจะเร็วแค่ไหน แต่คือการที่คุณจะไปถึงเส้นชัยไหมต่างหากเลยครับ